อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลยอ่าครับผมครับ สวัสดีครับผม kunman Game Channel นะครับผมตอนนี้แล้วก็อยู่กับเกม The Bonfire ทู Uncharted Shores นะครับผมก็สำหรับเกมนี้นะฮะก็จะเป็นเกมใหม่ที่วางขายอยู่ใน Steam นะ ที่จริงเกมนี้นะครับผมผมเคยเล่นในภาคแรกมาแล้วนะครับผมแล้วก็เล่นจบแล้ว วันนี้เราจะมาต่อกันภาคสองนะฮะว้าวเป็นเกมที่รอคอยนะครับผมเป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่ผมเล่นและค่อนข้างที่จะเพลิดเพลินมากๆเลย ส่วนเกมนี้นะครับผมก็จะเป็นเกมแนวสร้างเมืองบริหารจัดการผู้รอดชีวิตนะครับผมและจะต้องเอาชีวิตรอดจากพวกสัตว์ร้ายนะครับผมที่เข้ามาโจมตีในเวลาค่ำคืนนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเกมนี้จะเป็นยังไงกดที่ start เกมกันเลยอ่าโอเคครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาที่ตัวเกมแล้วนะเดี๋ยวดูซิว่าเราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างครับผมเออคีย์บอร์ดปุ๊บ ดับเบิล ยู เอ เอส ดี นะครับผมเป็นการกดเลื่อนมุมมองแบบนี้นะครับผมแล้วก็ปุ่มอื่นไม่สามารถที่จะกดได้เลยนะ ผมว่านะฮะเกมนี้หลักๆนะครับผมเขาก็จะใช้เมาส์นะครับผมในการ control ซะส่วนมากนะ ก็มีความคล้ายกับภาคแรกนะฮะใช้เมาส์อย่างเดียวเลย คลิกไปก็คลิกมานะครับผมนี่กดคลิกซ้ายนะครับผมเป็นการเลื่อนมุมมอง แล้วก็คลิกขวาเป็นการหมุนแบบนี้นะครับผมปั๊บแล้วก็ซูมเข้าซูมออกโดยการกดลูกกลิ้งว้าวเยี่ยมไปเลยฮะรู้สึกว่าชาวบ้านแต่ละคนนะครับผมเขาก็จะมี skill ส่วนตัวด้วยนะ อย่างเช่น อันนี้นะครับผมความแข็งแกร่งระดับสองนะฮะความเร็วระดับหนึ่งความเฉลียวฉลาดระดับสองนะฮะเฮ้ยเกมนี้ความเฉลียวฉลาดมันจะเอาไปทำอะไรได้วะเนี่ยก็ต้องมีความแข็งแกร่งกับการต่อสู้ที่ร้ายกาจสิครับผมใช่ไหมเอ้ยและนี่ก็คือ perk ส่วนตัวนะครับผมเขาสามารถที่จะทำให้ศัตรูนะครับผมเกิดอาการพิการนะครับผมหรือไม่ก็หยุดการโจมตีของศัตรูได้นะ อะไรประมาณนั้นนะครับผมปุ๊บไหนดูคนนี้สิเฮ้ยความเข้มแข็งระดับหนึ่งครับผมไอ้นี่มีความเร็วระดับสามฮะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นสายพวกคนงานนะครับผมเนี่ยเอ้ยพวกสายสร้างบ้านคนงานแบกหามนะฮะพวกนี้น่าจะเป็นนักต่อสู้นะครับผมนี่ไงเฮ้ย double damage ครับผมอันนี้เจ๋งเลยว่ะอันนี้เจ๋งครับผมแล้วก็มีความเข้มแข็งมากเลยนะระดับสามเลยนะไหนดูคนนี้ซิปุ๊บเฮ้ยคนนี้เลือดเยอะฮะ ว้าวโอเคครับผมถือว่าคนในหมู่บ้านของเราค่อนข้างที่จะ work นะฮะก่อนอื่นนะครับผมเขาให้เราสร้างในส่วนของ bonfire นั่นเอง น่าจะเป็นจุดศูนย์กลางของหมู่บ้านนะครับผมปั๊บเอเราจะไปวางไว้ตรงไหนดีจุดศูนย์กลางของหมู่บ้านเอาแถวๆนี้แล้วกันอ่าโชว์ นี่ชาวบ้านของเรานะครับผมก็จะวิ่งไปตัดต้นไม้แบบนี้ เอ้ยนี่พวกเราช่วยกันเร็วปุ๊บอ่าแล้วก็เกมนี้นะครับผมในเวลากลางคืนนะฮะมันก็จะมีพวกปีศาจนะครับผมบุกมาโจมตีหมู่บ้านด้วยนะเฮ้ยกวางเจ้ากวางน้อยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ฉันสร้างกองไฟก่อนเดี๋ยวฉันจะไปล่าแกมาเป็นอาหารโอเคโอ้โหนี่ครับผมโอ้โหคลุกฝุ่นกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะ ส่วนใครที่ไม่เคยติดตามนะครับผมสำหรับเกมนี้ในภาคแรกของผมนะครับผมสามารถที่จะไปติดตามดูได้เลยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้นะครับผมตอนท้ายคลิปนะฮะโอเคเขาให้เราสร้างในส่วนของชื่อเมืองนะครับผมจะเป็นชื่ออะไรไปมิได้ครับผมต้องเป็นกันแมนแลนด์นะครับโอเคครับผมไปเลยปึ๊บแล้วก็สร้างในส่วนของกระท่อมล่าสัตว์นะครับผมปลาบไหนดูซินี่เฮ้ยตรงนี้อะไรเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นความต้องการหรือเปล่าน่าจะใช่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นอ๋ออันนี้คือประชากรในหมู่บ้านของเรานั่นเองปั๊บปั๊บอ่าปุ๊บ เดี๋ยวก่อนนะผมขอดูก่อนว่ามีอะไรบ้างตรงแผนที่ตรงนี้อ๋อ เป็นทรัพยากรต่างๆนะครับผมตอนนี้เรามี wood อยู่แค่ศูนย์เท่านั้นนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาสร้างในส่วนของกระท่อมล่าสัตว์กันดีกว่าปั๊บนี่เอาไปวางไว้ตรงไหนดีฮะเอาแถวๆชายป่าดีกว่าน่าจะ work นะครับผมแถวๆนี้เอ้ยนี่ครับผมกระท่อมล่าสัตว์มันก็ต้องอยู่ในป่าสิฮะอ่าเร็วพวกเราช่วยกันสร้างกระท่อมล่าสัตว์เร็วต้องหาอาหารก่อนนะครับผมนี่โอ้โหก้มๆเงยๆเฮ้ยผมว่าตัวละครมันเท่ดีนะฮะมันเท่ดีครับผมหน้าตามันดูแบบเออแดกดีอะ <laughs> ดูเลยเออปุ๊บคือภาคแรกนะครับผมคือภาพมันจะเป็นแบบด้านข้างเว้ยแต่ว่าภาคสองเนี่ยมันจะเป็นแบบมุมมองด้านบนครับผมผมว่าเออมันเป็นการพัฒนาที่ดีนะสำหรับเกมนี้อ่าชูเดชูเดเร็วเร็วเร็วปุ๊บอ่าอ่านี่ไม้เต็มแล้วนะครับผมนี่ก็คือการสร้างนะครับผมนี่ก็จะเสร็จแล้วปั๊บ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 อ่าเรียบร้อยเขาให้เรา add ในส่วนของคนงานเข้าไปนะฮะเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะคนงานเหรอจะให้ใครไปล่าสัตว์ดีฮะกดตรงนี้นะครับผมให้คนล่าสัตว์อืมคนล่าสัตว์เหรอคนล่าสัตว์เอาเป็นคนที่เข้มแข็งคนนี้ดีกว่าปุ๊บอ่าคนหนึ่งให้สองคนเลยเอ๊ะแต่ว่ามันมีสัตว์แค่ตัวเดียวมันมีกวางแค่ตัวเดียวครับผมงั้นโอเคเราล่าสัตว์มาปุ๊บแล้วจะได้อะไรมาครับผมอ่าไหนดูซิปุ๊บอ๋อนี่ไงเขาเก็บทรัพยากรอยู่เห็นไหมนี่ไงครับผมเขาเก็บทรัพยากรอยู่ไหนดูซิว่าเราจะได้อะไรปั๊บอันนี้ไงได้เป็นอาหารมาครับผมเป็นสัญลักษณ์ของอาหารครับผมหนึ่งนะโอเคเยี่ยมไปเลยต่อไปสร้างในส่วนของนี่โรงตัดไม้น่าจะไว้เก็บพวกฟืนต่างๆนะฮะผมจะเอาวางไว้ตรงแถวไหนดีวะแถวนี้แล้วกันแถวชายป่านะฮะปั๊บโรงตัดไม้นะครับผมจัดไปเฮ้ยพวกเราช่วยกันสร้างหน่อยเร็วแล้วก็สร้างในส่วนของบ้านคนบ้านคนผมจะเอาวางไว้แถวๆนี้แล้วกันเอและผมจะหมุนมุมมองได้เยี่ยงไรครับผมอ๋อนี่เอ้ยนึกว่าคีย์บอร์ดจะไม่มีประโยชน์ในเกมนี้นะครับผมสามารถที่จะหมุนมุมมองได้โดยการกด E กับ R เห็นไหมนี่โอเคผมจะเอาบ้านคนวางไว้แถวๆแคมป์ไฟตรงนี้ละกันอะไรประมาณนี้นะฮะอ่าเร็วๆเร็วๆช่วยกันสร้างฮะเอ๊ะเราสามารถที่จะเร่งความเร็วได้หรือเปล่าไม่ได้นะครับผมผมพยายามกดปุ่มนู้นปุ่มนี้แล้วนะไม่ได้นะฮะน่าจะมีการ pause เกมด้วยนะอ๋อก็กด อี เอส ซี นะครับผมในการ pause เกมสามารถที่จะ save เกมกลางทางได้เยี่ยมไปเลยโอเคปั๊บเกมนี้นะครับผมคือถ้าหมู่บ้านแตกเมื่อไหร่ก็คือแตกครับผมต้องเริ่มเล่นใหม่ทั้งหมดนะฮะเหมือนในภาคแรกเลยอ่าเฮ้ยทุกคนเราต้องการไม้นะครับผมประมาณสิบนะตอนนี้ก็คนกำลังไปสร้างในส่วนของโรงตัดไม้อยู่โอเคครับผมใกล้จะเสร็จละอะไรอีกเนี่ยเดี๋ยวก่อนปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยตายเถอะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนกลับมาที่กลับมาที่โคมไฟก่อนปุ๊บต้องมีการ์ดครับผมเราต้องตั้งการ์ดนะครับผมเพราะว่าในเวลากลางคืนเกมนี้นะฮะมันจะมีพวกปีศาจบุกมานะใครจะเป็นการ์ดดีวะเออทีนี้ก็เหลือคนงานอยู่แค่ประมาณสามคนก็ต้องเอาคนนี้ครับผมสามารถที่จะทำให้ศัตรูนะฮะกระดูกหักหรือว่าพิการได้อีกคนนึงก็นี่การต่อสู้ครับผมเยี่ยมไปเลยเฮ้ยผมว่าไอ้คนล่าสัตว์อะเอาคนนี้ออกแล้วก็แอดไอ้คนที่แบบแบกหามเข้าไปดีกว่า โอเคแล้วก็เอานี่ครับผม คนที่เข้มแข็งนะครับผมนี่มาเป็นการ์ดนี่คนที่เป็นการ์ดนะครับผมก็จะมีนี่ครับผมมีทอสเห็นไหมจะคอยคุ้มครองหมู่บ้านนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอก่อน เอ๊ะต้องระวังให้ดีนะฮะ ในเวลากลางคืนเกมนี้มันจะมีพวกหมาป่ามา เฮ้ยให้ตายเถอะ มันมากันแล้วหรือยัง ปุ๊บ โอ้ อันนี้เราพอสอยู่ดีกว่าปุ๊บเอ้ยไม่ต้องพอส ลุยครับผมซับเอ้ยนี่หมาป่าบุกแล้วฆ่ามันโอ้โหมุมมองที่ฉันมองไม่เห็นเฮ้ย หมาป่ามาแค่ตัวเดียวเองว่ะ เฮ้ยในคืนแรกครับผมนี่นี่มันจะได้เป็นหนังหมาป่ามาด้วยนะเห็นปะ เย้พวกเราชนะแล้วเห็นไหมนี่คือชัยชนะครั้งแรกของเราครับผมเยี่ยมไปเลย อ่ะ เสร็จแล้วครับผม นี่นี่เก็บหนังมาเก็บหนังมาอ่าเราจะได้เป็นหนังหมาป่ามาด้วยนะนี่ปะครับผมได้เป็นหนังหมาป่ามา ผมว่าคืนนี้ไม่น่าจะมีอะไรบุกมาแล้วมั้งโอเคเราจะได้ปลดคนออกนะครับผมแล้วก็ไปทำงานกันต่อโชะโชะโชะไปฮะไปไปช่วยกันสร้างบ้านก่อนนะอ่ากดรีซูมไปเลยครับไปเลย เอ๊เหมือนกับว่าเขากำลังนอนหลับอยู่นะเนี่ยใช่ไหม กำลังพักผ่อนอยู่ฮะ ต้องรอให้เช้าก่อนเหรอ ยังยังไม่ไปทำงานอีกแล้วเวลาแล้วเวลาในเกมนี้มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอ๋อนี่เช้าแล้วครับผมนี่ขึ้นเช้าแล้ว โอเคเช้าเสร็จปุ๊บก็ไปล่ากวางแล้วก็มาสร้างบ้านกันต่ออ่าเยี่ยมไปเลยเอ้ยนี่โชเดโชเดโชเดนี่ครับผมเร็ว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 เฮ้ยคืนนี้ผมต้องสร้างบ้านให้เสร็จให้ได้นะครับผมไม่งั้นเราต้องมานั่งรอบกองไฟกันเหมือนเดิมนะฮะ โอเคปุ๊บเก็บหนังมาเก็บหนังมานี่เรามีอาหารสองแล้วเว้ย มีอาหารสองแล้วฮะแต่ดูซิเฮ้ยปลดล็อก ในการสร้างนี่ต้องมีในส่วนของนี่ฮะที่ตกปลาอะไรประมาณนี้นะครับผมมันต้องมีแล้วแบบนี้ โอเคสร้างเลย รออะไรอยู่ ที่ตกปลา อ่าสร้างกระท่อมให้เสร็จก่อน ปึ๊บผมว่าเราเอาบ้านอีกหลังนึงดีกว่าเอาบ้านอีกหลังนึงดีกว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่บ้านอันนี้ไม่ใช่บ้านครับผมอันนี้ไม่ใช่บ้านกดผิดกดผิดบ้านอยู่ตรงไหนวะบ้านอยู่ตรงนี้อ่ากระท่อมอยู่ตรงนี้ อ่าหันหน้าไปตรงนี้ครับผมปั๊บ อ่า โอเคครับผมเกมนี้ไม่มีอะไรมากครับผมเราต้องพยายามนะฮะพัฒนาบ้านเมืองของเราไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็จะมีชาวบ้านนะครับผมมาขออยู่เองนะฮะเฮ้ยโอเคปั๊บสร้างบ้านโชเดโชเด นี่เอ้ยเอ็งอะยืนว่างเฉยเลยทำไมไม่ช่วยกันทำงานครับ ทำไมไม่ช่วยกันทำงาน อ่า นี่ครับผมโอเคช่วยช่วยกันช่วยช่วยกัน เฮ้ยมีคนมาว่ะมีคนมา เฮ้ยพวกนายหมู่บ้านนายน่าอยู่มากไอ้ขอเราอยู่ด้วยคนสิ เฮ้ยยินดีต้อนรับนี่เขาจะวิ่งมาที่กองไฟครับผมโอเค เราคลิกนะฮะโอเคเชิญเข้ามาเลยนี่ฮะตอนนี้ประชากรเราก็เพิ่มนะครับผมมาอีกหนึ่งคน อ่ายังไงตรงนี้เราต้องมีบ้านสองหลังให้ได้นะครับผม โอ้เราต้องแอดคนเข้าบ้านด้วยหรอวะเนี่ยใช่ไหม อ่างั้นให้คนนี้ครับผมอยู่กับคนนี้แล้วกัน สองคนครับผม โอ้ให้ตายเถอะ ต้องแอดคนเข้าบ้านด้วยนะเนี่ยเฮ้ยนาย นายไปเก็บต้นไม้เด้ ไปเก็บต้นไม้ ต้องใช้คนตัดไม้ด้วยป่ะเนี่ย อืม ไม่ต้องใช้คนตัดไม้นะฮะ แต่ว่าในการล่าสัตว์ต้องใช้คน นี่ คนนี้เป็นคนล่าสัตว์ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีสัตว์ให้ล่าก็ออกมาก่อน โอเค ไปช่วยกันตัดไม้ก่อน อ่า เร่ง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 เฮ้ย จะมืดอีกแล้วครับผม มันจะมืดอีกแล้วอ่ะ ตอนนี้จะมืดอีกแล้ว เฮ้ย ให้ตายเถอะ ต้องระวังพวกหมาป่าเข้ามาโจมตีนะฮะ เกมนี้ยิ่งเล่นนานวันนะครับผม สัตว์มันก็จะเริ่มดุร้ายขึ้นเรื่อยๆนะฮะ แล้วต้องระวังให้ดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอสเกมก่อนปุ๊บ มา เราต้องการอาอาสาสมัครนะครับผมในการต่อสู้ เอาคนนี้ครับผม คนนี้ แล้วก็ อืม คนนี้แล้วกันสามคน เอาสี่เลยครับผม ยิ่งเยอะยิ่งดี ยิ่งเยอะยิ่งดี โอเคครับผม มา คืนนี้ สี่คนนี้จะมีหน้าที่เฝ้าหมู่บ้านนะฮะ เฮ้ย พวกเรา ระวังภัยไว้ดี อ่ะ นี่ทำการเฝ้าหมู่บ้านไว้ฮะ นี่ไอ้ตายเถอะเอฟนี่ก็นอนหลับ เฮ้ย ปึ๊บ มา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  มายังหมาป่า หมาป่ามายัง เฮ้ย มันน่ากลัวจริงๆเกมนี้ ไอ้พวกหมาป่า มันต้องบุกมาอย่างแน่นอน อยู่ไหนอะเนี่ย มันจะมาทางไหน มันจะมาทางไหน เฮ้ย เฮ้ย มาแล้ว นี่แน่ สังหารมัน โอเค อันนี้ชาวบ้านผู้หวาดกลัวครับผม เฮ้ย ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว อ่า โอเคครับผม ผมจะกดเร่งความเร็วนะฮะ มันจะมีหมาป่าบุกมาอีกหรือเปล่า โอเค เก็บหนังมา เก็บหนังมา อ่า ผมว่ามันน่าจะได้เนื้อหมาป่าด้วยหรือเปล่าครับผม เยี่ยมไปเลย อ่า คนนี้ แอดคนนี้ครับผม อ่า เป็นคนล่าสัตว์นะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราต้องออกล่าสัตว์ โอเค ใครที่เหนื่อย แล้วก็ อ่ะ กดลาออกครับผม ให้มันไปพัก มันไปพักก่อน ปึ๊บ อ่ะ เยี่ยม มาทุกคน เข้านอนได้แล้ว ไม่น่าจะมีอะไรบุกครับผมคืนนี้ คือเกมนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันจะมีช่วงเวลาที่ เวลากลางคืนครับผม มันจะมีคืนหนึ่งครับผมที่พวกสัตว์นะฮะ มันจะบุกมาแบบค่อนข้างที่จะเยอะมากเลย ผมไม่แน่ใจว่าประมาณเจ็ดวันหรือเปล่า หรือว่าเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงครับผม ก็คล้ายๆกับพวก Seven Days to Die อะไรประมาณนี้ น่าจะใช่นะ ถ้าจำไม่ผิด อ่า กระท่อมตกปลามาแล้วฮะ เร็วพวกเรา อ่า เฮ้ย ไอคนล่าสัตว์อะทำไมไม่ไปล่าสัตว์อะครับ อ๋อ นี่นี่คนล่าสัตว์ เอาคนไหนดีวะ เอาคน คนแบกหามดีกว่า แป๊บ คนนี้ คนนี้ คนนี้ไปล่าสัตว์ อ่า จัดการซะ นั่นแหละ เอาอาหารให้พวกเรากิน แล้วก็สร้างบ้านนะฮะ ตอนนี้ประชากรมีอยู่ห้าคน ผมต้องสร้างบ้านอีกหลังหนึ่งดีกว่า ใช่ไหม เออ ต้องมีบ้านอีกหลังหนึ่ง อ่า ตรงนี้แล้วกัน อ่า อ่า ทุกคนช่วยๆกันหน่อย แล้วก็ใครที่มีฝีมือในการตกปลานะฮะ เอาคนไหนดีวะ เอา เอาคนแข็งแรงดีกว่า คนแข็งแรงไป ไปตกปลาก่อน เอ๊ะผมว่าสองคนก็ดีนะเออช่วยกันตกสองคนน่าจะ work กว่าไหม อ่ากับคนกระดูกหักครับผม อ่าปุ๊บที่ผมเรียกว่าคนกระดูกหักนี่คือไม่ใช่เขาพิการหรือกระดูกหักนะเขามี perk ทางด้านการต่อสู้นะฮะทำให้ศัตรูแบบพิการนะฮะอ่า <laughs> โอเคปึ๊บ อ่านี่เร็วช่วยกันสร้างบ้านใครที่ยังไม่มีบ้านใส่เข้าไปฮะใส่ไปมั่วๆก็ได้นะโอเค ปึ๊บ อ่ามีบ้านอยู่แล้วเฮ้ย จะมืดอีกแล้วทุกคน จะมืดอีกแล้ว พอตกกลางคืนปุ๊บมันไม่ทำงานกันเลยนะครับผมเฮ้ยให้ตายเถอะผมลืมตั้งการ์ดเลยก่อนนะปุ๊บ กด pause เกมก่อน เออมีใครว่างอยู่ป่ะเนี่ย เอาคนนี้ เฮ้ยปุ๊บเอาคนนี้เดี๋ยวก่อนนะต้องกดลาออกก่อนปุ๊บไอ้พวกแข็งแรงนี่ผมต้องให้มันไอ้นี่เว้ย ไอ้พวกแบกหามนี่ไปตกปลาปะ พวกแข็งแรงสามคนก็พอมั้งผมว่านะเออแต่ที่จริงผมก็ไม่อยากให้แบบมีใครเจ็บตัวนะคนยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับผมนี่พวกแข็งแรงพวกสายนักสู้ทั้งหลายฮะโอเค ปุ๊บลุยกันเลย อ่า มากดเพย์เกมครับผมมาพวกเรา ลาดตระเวนรอบกองไฟ ปึ๊บเฮ้ย เดี๋ยวนะศัตรูมันจะบุกมาแล้วหรือยัง มาแล้วหรือยัง มาแล้วหรือยัง โอ้น่ากลัว น่ากลัวโคตรๆไหน เฮ้ยหมาป่ามาแล้วมาสองตัว พวกเรา ระวังฆ่ามัน โอ เค วันที่สามครับผมหมาป่าบุกสองตัว นี่ เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรครับผมเราได้หนังมาใช้ครับผมเราได้หนังมาใช้ อ่า เยี่ยมไปเลยปุ๊บ ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง กดลาออกปั๊บปั๊บปั๊บอ่า เอ๊ะเดี๋ยวนะ อ่าตัวนี้คือคนล่าสัตว์ใช่ไหมโอเคคนนี้คือคนตกปลาโอเคครับผมสามคนนี้ผมจะให้เขาเป็นกาดแล้วกัน คือไอ้พวกกาดนี่นะครับผมในเวลากลางวันมันจะนอนหลับเว้ยอ่าแต่ตอนเนี้ยประชากรผมมันยังน้อยอยู่ก็คือผมก็ให้มันทำงานแบบเต็มที่อ่ะแบบสุดๆเลยฮะอ่า พวกกาดอ่ะกลางวันมันจะนอนหลับแล้วก็พวกพนักงานเนี่ยฮะกลางคืนมันจะนอนหลับอ่ากลางวันทำงานมันจะสลับหน้าที่กันนะฮะโอเคต้องคอยดูนะฮะ ปึ๊บไหนดูซิ อ่าปึ๊บ กาดของแต่ละคน ปั๊บ อ่าผมว่าตอนนี้ก็น่าจะโอเคนะ โอเคนี่ต้องดู energy ด้วยนะครับผมนี่นี่โอเคพวกกาดให้ไปนอนหลับก่อนแล้วกัน อืมปึ๊บ อ่าเยี่ยมเยี่ยมเฮ้ยยังไงต้องช่วยกันสร้างบ้านตรงนี้ให้เสร็จนะ คนนี้ไม่มีบ้านอยู่คนเดียวครับผม อ่าช่วยกันสร้างก่อนเฮ้ยหมูป่ามาหมูป่ามา โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้ไม่โอ้โหแค่ เกือบตายนะเอง เกือบตายนะเอง อ่า ตอนนี้ก็ต้องช่วยกันทำงานก่อนนะครับผมคือทั้งกาดทั้งอะไรผมต้องให้มาทำงานกันก่อนไม่งั้นแม่ง ไม่พอฮะโอเคตอนนี้เรามีอยู่ห้าคนครับผมบ้านหนึ่งหลัง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เออมีใครบ้าง อ่าผมตั้งกาดเลย อ่ะตั้งกาดประจำเลยนะครับผมพวกนี้ อ่าไม่ต้องมาทำงานละตอนนี้มีบ้านอยู่กันละ โอเคครับผมสามคนนี้จะเป็นการ์ดประจำหมู่บ้านนะให้มันเข้าไปนอนหลับพักผ่อนกัน เฮ้ยมีคนเข้ามาใหม่ว่ะเฮ้ยหมู่บ้านของนายนายอยู่มากๆเลยขอเราอยู่ด้วยคนสิได้เลย welcome welcome อีกคนไปไหนอะ เห็นมาสองคนไม่ใช่เหรอ อ่าคนนี้เป็นคนแบกหามครับผม ผมต้องสร้างบ้านเพิ่มนะเนี่ย เอาโอ้โหสร้างบ้านเพิ่มครับผม ปึ๊บ เอาอย่างนี้แล้วกัน ไปไปเอ้ยผมเห็นสองคนนี่อีกคนหนึ่งอยู่ไหน อีกคนหนึ่งทำอะไรดีวะ เฮ้ยอีกคนหนึ่งเป็นสายธนูนี่หว่า อีกคนหนึ่งเป็นสายธนูครับผม ตั้งให้เป็นกาดเลย ใช่ไหมเออนี่สายธนูโอเคตั้งให้เป็นกาดครับผม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ่าคืนนี้ เราจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้นะครับผมสำหรับคืนที่สี่ ฝนตกพรำๆไหนดูซิปั๊บเฮ้ยหมาป่ามาหมาป่าเฮ้ยหมาป่าวิ่งถอยหลังแค่เฮ้ยสู้มันสู้มัน เฮ้ยพอได้อยู่พอได้อยู่เฮ้ยชาวบ้านผู้หวาดกลัวไม่ต้องตื่นตระหนกไปอ่า หรือคืนนี้เราก็รอดอีกหนึ่งคืนฮะเดี๋ยวดูซิว่าเฮ้ย มีสิ่งก่อสร้างปลดล็อกออกมาใหม่ครับผมนั่นก็คือในส่วนของ The Carpenter นะครับผม Workshop เยี่ยมไปเลยน่าจะเป็น ที่ใช้สำหรับในการทำงานไม้เว้ยงั้นผมเอาวางไว้ ตรง ตรงแถวนี้แล้วกัน อืมเดี๋ยวกันนะ ไว้แถวชายป่าดีกว่า เออน่าจะ work ปุ๊บโอเคใครว่างก็ไปทำนะ อ่ะปุ๊บ อ่านี่ เฮ้ยไอสองคนนี้มันไม่มีบ้านอยู่อ่ะผมลืม add ว่ะโทษทีโทษทีลืม add บ้านให้นะฮะ อ่าต้อง add บ้านด้วยนะบ้านหลังนี้ไม่เสร็จนะครับผม โอเคนี่ครับผมในเวลากลางคืนก็ผมกาดแล้วแบบทำงานแบบแข็งขันมากเลยตอนนี้ โอเคนี่เฮ้ยเฝ้าบ้านเมืองของเราไว้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะไอ้นี่อ๋อนี่คือขีดใกล้เช้าใช่ไหม น่าจะใช่นะฮะ นี่ครับผม นี่เดินสำรวจเดินสำรวจ เฮ้ยต้องระวังต้องระวัง เอ้ยแต่ว่าผมอยากให้ไอ้พวกกาดเนี่ยมันเดินไปเดินมามากกว่านี้นะมันเหมือนกับมันยืนอยู่กับที่มากเกินไปอ่ะเออภาคแรกมันจะเดินแบบทั่วหมู่บ้านเลยนะฮะ โอ้นี่เรามีกาดอยู่สี่คนแล้วฮะเยี่ยมไปเลย โอเค เช้าแล้วรอดอีกหนึ่งคืนนะครับผมปัญหาคือตอนนี้เราไม่มีคนงานในการสร้างบ้านครับผมเฮ้ย เราอาจจะต้องไล่กาดออกก่อนครับผมแล้วก็ให้มาสร้างบ้านฮะเดี๋ยวก่อนให้เขาทำการคุ้มครองหมู่บ้านกันในคืนนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไล่ออกนะฮะ ปึ๊บเฮ้ยโอเคเนี่ยโอเคกาดทำงานละ เร็ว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 นี่พอกาดออกมาปุ๊บชาวบ้านก็จะเข้าไปนอนแทนนะครับผมไอ้นี่ไม่มีบ้านอยู่ <laughs> น่าสงสาร เฮ้ยวันนี้หมาป่ามันจะบุกมากี่ตัววะเนี่ย เฮ้ยพวกเรา ตรวจสอบหมู่บ้านให้ดีนะทำงานให้มันแข็งขันหน่อยอย่าให้ใครบุกเข้ามาได้ โอเคครับผมนี่กาดเราเดินลาดตระเวนกันใหญ่โอ้ขึงขังมากนี่เป็นไงล่ะ เฮ้ยกาดผมมีสี่คนใช่ไหมโอเคสี่คนครบผม อ่า เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวเราดูซิว่า วันนี้จะมีตัวอะไรบุกเข้ามานะฮะ อ่า ไหนออกมาสิฟ้าเฮ้ยมาแล้วมาแล้วตัวหนึ่งมาแล้วตัวหนึ่งนี่ลุมกระทืบมันลุมกระทืบมันเฮ้ยตรงนี้ก็มีอีกตัวหนึ่งเล่นมาเลยนี่นะนี่โอ้โหเอามือตบบ้องหัวหมาป่านะครับผม เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โอเคครับผม เย่อ่ะงั้นผมไล่กาดออกก็แล้วกันตอนนี้ปั๊บปั๊บเพราะว่าต้องให้คนมาสร้างบ้านนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับผมมันไม่มีคนมาทำงานเอ่อ energy กาดโอเคนะครับผมโอเคทุกคนนอนหลับพักผ่อนก่อนแล้วกันอ่าเช้าแล้วครับผมอ่าออกมาทำงานออกมาทำงานกันปุ๊บ นี่เป็นโรงไม้ครับ เราจะสร้างโรงไม้อีกแห่งหนึ่งเหรอเอ้ยผมว่าเราเราพอก่อนดีไหม เราพอก่อนดีไหมเออพอก่อนดีไหมอ่านี่มาช่วยกันสร้างบ้านก่อน อ่านั่นแหละนั่นแหละแหละสร้างไปเลยสร้างไปเลย โอเคจะได้มีบ้านอยู่ให้ครบทุกคนนะครับผมอันนี้ใครไม่มีบ้านอยู่เข้าไปอยู่ก่อน นี่หลังนี้ครบยังครบแล้วครับผมหลังนี้ก็ครบแล้วนะ อ่า นี่ครับผมไปล่าสัตว์เก็บเนื้อกวางมา โอเคบ้านเสร็จแล้วครับผมปุ๊บ อ่ะเราจะให้กาดไปทำหน้าที่เหมือนเดิมนะครับผม แค่เราต้องการคนมาช่วยทำงานแค่นั้นแหละครับผมอ่าปุ๊บ โอเคปุ๊บ ปุ๊บ อ่าเขาจะได้แบบไปนอนหลับด้วยนะครับผมพวกนี้มันจะมีค่า energy นะฮะถ้าเขาไม่ได้นอนหลับนะครับผมไอ้พวกเลือดพวกนี้มันจะไม่ฟื้นตัวเองนะฮะโอเคไป ปุ๊บเราให้พวกคนงานนะครับผมทำงานทั่วไป นี่พวกตัดไม้ก็ตัดไปครับผมพวกล่าสัตว์ก็ล่าไปตกปลาก็ตกไปนี่เห็นการตกปลาไหมฮะเฮ้ยนี่มันตกปลาหรือว่ายืนจ้องปลาวะเนี่ยมันจะได้กินไหมเนี่ยวันนี้ เฮ้ยผมมีพลังจิตในการจับปลาครับผม เห็นไหมปลาก็ว่ายน้ำอยู่โอ้โห เห็นภาพติงตองติงตองแบบนี้นะครับผมเกมมันก็ละเอียดเหมือนกันนี่หว่านี่ไอ้นี่ก็ตัดไม้ ติดตัดไม้เสร็จก็มาเก็บไว้ตรงนี้นะฮะ นี่อาหารสิบแปด สิบเก้าแล้วเอ้ยสบายสบาย โอเคครับผมสลับกันทำหน้าที่นะฮะ อ่าเอ๊ะวันนี้ไม่มีใครจะมาสมัครงานเลยเหรอไม่มีใครมาแบบอยากจะมาอยู่ที่หมู่บ้านของผมเลยเหรอ รอก่อนนะครับผมอ่ะผมกดเร่งความเร็วดีกว่าปั๊บปั๊บใกล้จะมืดอีกแล้วใกล้จะมืดอีกแล้วครับผม นี่ปุ๊บเอ๊ะตรงนี้ อ่านี่เข้าไปอยู่เลยโอเคครับผม ตอนนี้สมาชิกในหมู่บ้านของผมนะครับผมมีบ้านอยู่กันครบทุกคนแล้วนะอ่าปุ๊บไอ้พวกนี้ก็ ทำงานอยู่นะอ๋อยังเช้าอยู่ยังเช้าอยู่ต้องรอให้มืดก่อนนะฮะ ปุ๊บ นี่พวกทำงานก็ทำไปนะฮะปุ๊บตัดไม้ก็ตัดไปหาอาหารก็หาไป เฮ้ยกาดออกมาทำงานแล้ว ปุ๊บ อ่ะสลับหน้าที่กันสลับหน้าที่กัน โอเคนี่ ตกกลางคืนกาดก็ออกมา เฮ้คืนนี้จะมีตัวอะไรบุกครับผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่า ใครใครจะมากระบุกหมู่บ้านเราเข้ามาเลย นี่ครับผมเดินลาดตระเวน นี่เข้มแข็งมาก เข้มแข็งมากเฮ้ยแล้วไอ้โรงตรงนี้ไม่เห็นมีใครมาสร้างสักทีอ่ะเขาต้องการวูดประมาณยี่สิบนะ อ๋อวูดเรายังไม่ถึงนี่หว่าใช่ไหมโอ้ยนี่ยี่สิบสี่แล้ว สงสัยพรุ่งนี้ผมต้องไล่กาดออกอีกแล้วก็ผมต้องให้เขามาช่วยงานตรงนี้นะ อ่าแต่ว่า คืนนี้เราต้องโอ้โหแมงมุม spider บุก โอ้โหมาเยอะด้วยมาเยอะด้วย จัดการกับมัน โอ้ย โอเคครับผม โอ้ยมีคนบาดเจ็บหรือเปล่า ไม่มีนะโอเคผมไล่กาดออกก่อนปุ๊บ อ่ะให้เขาไปช่วยงานด้านอื่นกันนะฮะ ปึ๊บอ่านี่ตรงนี้ อ่านี่มาสร้างให้เสร็จตรงนี้นะครับผม อ่ะกดเลยปึ๊บ โอเคนี่แยกย้ายกันเข้าบ้านนอนแล้วตอนนี้ เฮ้ยนี่แน่หมูป่าหมูป่าโอเค มาช่วยกันสร้างตรงนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวดูซิมีอะไรปลดล็อกออกมาใหม่หรือเปล่าไม่มีว่ะเฮ้ย ไม่มีอะไรปลดล็อกออกมาใหม่เลย ปึ๊บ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  อ่านี่สร้างสิ่งก่อสร้างใหม่นะครับผม อ่าเร็วช่วยกันช่วยกัน นั่นแหละ นั่นแหละถึงจะเป็นกาดแต่ก็ต้องช่วยงานในหมู่บ้านก่อนนะครับผมค่อยไปนอนหลับ อ่าช่วยกันช่วยกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บใกล้จะเสร็จแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้น นั่นแหละ ปึ๊บ โอเคไป กลับไปนอนได้ละกาด นั่นแหละฮะ ช่วยกันก่อน ปึ๊บไปช่วยกันก่อนโอเคแล้วก็ไปนอนได้อ่าตอนนี้กาดในหมู่บ้านของเราผมมีอยู่ประมาณสี่คนเท่านั้นนะเราสามารถที่จะเพิ่มได้โดยการสร้างกองไฟเพิ่มนะฮะเอ๊ะแต่ว่ากองไฟอยู่ไหนวะ กองไฟอยู่ไหนอะ เฮ้ยนี่ มีในส่วนของโรงเก็บของนะครับผมเพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็ถนนโอเค เออเจ๋งเจ๋งเจ๋งว่ามีถนนด้วยฮะ นี่ปึ๊บ อ่าเฮ้ยตรงนี้เราสามารถที่จะสั่งผลิตอาวุธได้นะเนี่ยเฮ้ยการสี่คนเหรอหนึ่ง เอามาสี่อันเลยฮะเอามาสี่อันนะครับผมผลิตอาวุธก่อนเลยประมาณนี้แล้วก็ผลิตรถเข็นนะครับผมมันจะเพิ่ม speed นะครับผมในการขนถ่ายสินค้านะ อ่า ปึ๊บ แล้วต้องมีคนงานปะมันต้องมีคนงานปะน่าจะต้องมีคนงานนะ เอออ๋อนี่เป็นส่วนของคนงาน เราสามารถที่จะบวกคนงานเข้าไปได้แต่ว่าตอนนี้เราไม่มีคนงานไม่มีคนทำงานฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคโอเค ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ยหมาป่าบุกอีกแล้วหมาป่าบุกครับผม คืนนี้คืนที่เจ็ดนี่หว่า เอ โอเคครับผมไอเราก็นึกว่าเจ็ดวันนะครับผมพระจันทร์แดงเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า ไม่ใช่นี่หว่า ผมอยากได้คนอีกหนึ่งคนครับผมเพื่อที่จะมาเป็นคนงานตรงอ่าโรงไม้ตรงนี้นะครับผมเขาจะได้ผลิตอาวุธให้เรานะฮะ อ่า นี่รถเข็น ปึ๊บ เอาใครดีวะ อ่าต้องไล่กาดออกคนหนึ่งก่อน เอาใครออกดีวะเอา เอาคนนี้แล้วกันไล่คนนี้ออกก่อนนะครับผมให้เขามาอยู่ประจำโรงงานนี้ก่อน อ่า ปึ๊บ อ่าโอเคครับผมเขาจะได้ผลิตอาวุธให้กาดของเรานะฮะตอนนี้ผมสั่งอาวุธมาประมาณสี่อันเฮ้ยผลิตไปเลยดีกว่าห้าอัน ห้าอันไปเลยครับเผื่อไว้เผื่อไว้ รถเข็น รถเข็นสามคันโอเคเยี่ยมเยี่ยม ไปไปไป นี่ครับผม นี่กาดก็เดินลาดตระเวนอยู่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีอะไรใหม่ๆหรือเปล่าตอนนี้ มีถนนนะครับผมแล้วก็ โรงเก็บของ อันนี้ต้องสร้างไว้ อืมเอาสร้างวางไว้แถวๆนี้ดีกว่า ปึ๊บปึ๊บหมุนนะฮะ อ่า เอ๊ะเดี๋ยวก่อนเอาตรงไหนดีวะตรงนี้ดีกว่านะใกล้แหล่งน้ำดี โอเค ปึ๊บ อ่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะให้กาดนะครับผมมาช่วยสร้างตรงนี้นะฮะ ช่วงแรกๆก็ลำบากหน่อยนะครับผมเพราะว่าคนเรามีน้อยนะฮะคือใครช่วยอะไรได้ก็ต้องช่วยกันนะครับผม ต้องสลับกันไปสลับกันมา อ่าเริ่มเช้าแล้วเริ่มเช้าแล้ว ปึ๊บ นั่นแหละ เช้าแล้วอ่าไปไปแยกย้ายกันทำงานแยกย้ายกันทำงาน นั่นแหละนี่คนล่าสัตว์ก็ล่าไปนะฮะเอ้ยมีชาวบ้านมีหนึ่งคนพอดีเลย พอดีเลยครับผม มา welcome welcome อ่า โอเครับครับรับรับหมดตอนนี้ใครมาผมรับหมดเฮ้ย เขาต้องการ เดี๋ยวก่อนนะต้องการอะไรนะหนังเหรอประมาณห้าแผ่นเว้ยเขาถึงจะเข้าหมู่บ้านเรา ไอ้บ้าเอ้ยห้าแผ่นเดี๋ยวรอก่อนได้ไหมรอก่อน รอก่อนแป๊บหนึ่ง เอากดรอไงวะกดรอตรงนี้ใช่ไหมเอาไปกด reject ออกไปเลยมันไปเลยเฮ้ยกลับมาก่อน มึงวิ่งเข้าป่าไปเลยไอ้บ้าเอ้ย ผมจะรอก่อนนะรอให้หนังมันเพิ่มก่อนนะครับผม เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาใหม่แล้วกันนะ อ่ะมีแค่นี้ก็อยู่กันแค่นี้ฮะ โอเคครับผมนี่ช่วยกันสร้างตรงนี้ก่อนจะได้เก็บของได้มากขึ้นนะฮะ อ่าอันนี้ได้อะไรแล้วโอ้ยนี่ได้ได้รถเข็นมา หนึ่งชิ้นแล้วฮะได้รถเข็นมาหนึ่งชิ้นละ เยี่ยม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  ปึ๊บ อ่า ช่วยกันช่วยกันช่วยกันครับผม เราเอารถเข็นให้คนนี้ใช้ดีกว่าไอ้คนนี้จะเป็นพนักงานตัดไม้ป่ะน่าจะใช่นะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอารถเข็นให้คนนี้คนนี้เขาเป็นพนักงานตัดไม้ เขาอาจจำเป็นที่จะต้องใช้รถเข็นนะฮะแป๊บหนึ่งนะนี่ไงให้รถเข็นเข้าไปครับผม อ่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ไหนโชว์รถเข็นหน่อยสิเฮ้ยนี่รถเข็นเห็นไหมป่ะโคตรเท่ อ่าพอมีรถเข็นนะครับผมเขาก็จะสามารถแบบขนของได้มากขึ้นนะฮะอะไรประมาณนี้ โอ้นี่เฮ้ยเอาตรงนี้ให้เสร็จนะวันนี้เอาตรงนี้ให้เสร็จนะ อ่านี่โคตรขยันขันแข็ง ชูเดชูเดเฮ้ยเดี๋ยวกันนะผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ยว่ามันมีลูกศรตรงนี้ฮะอ๋อ skill up ครับผมเอานี่เลยครับผมหนึ่ง point เอาความโหดไปก่อนผมเอาความโหดไปก่อนฮะ เอาความโหดไปก่อน up ไปเลย อ่า up ไปครับผมคนนี้ด้วย up ไปฮะเอาโหดไปก่อนเอาต้องกด apply ด้วยโถเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยอ่ะโหด apply ปึ๊บ โหด apply นี่ มี level up ด้วยว่ะเฮ้ยเจ๋งว่ะเจ๋งเจ๋งอ่ะเอาโหดไว้ก่อน นั่นแหละฮะ แยกย้ายกันทำงานแล้วก็ไอ้พวกนี้ก็ตกกลางคืนก็ไปเป็นกาดเหมือนเดิมนะครับผมปั๊บ ปั๊บ ยังเป็นกาดมือเปล่าอยู่นะครับผมอ่าไอ้ช่างไม้ ไหนผมขอดูช่างไม้เด้ เอ่อ energy ยังพอเหลืออยู่นะครับผม อื เอาไงดีวะ ให้เขาพักผ่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องการให้เขา craft ในส่วนของอาวุธนะฮะสำหรับคืนพรุ่งนี้ อ่า อ่าโอเค ให้เขาพักผ่อนไปปุ๊บ กาดสามคนน่าจะอยู่นะวันนี้ มา ปุ๊บ อ่า ตอนนี้เรามีกาดสามคนนะฮะ เร็ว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  เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ คืนนี้คืนที่แปด ศัตรูมันจะบุกมาเยอะหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าหมู่บ้านเราจะแตก เฮ้ย ปุ๊บ อ่าโอเคครับผม มีบ้านอยู่กันครบทุกคนนะทุกคน ทำไมมีรูปคนขึ้นตรงนี้วะ มันหมายความว่าไง เออ ปุ๊บ โอ้ มีอัปเกรดด้วย สามารถอัปเกรดได้ด้วยนะฮะ แล้วกดทำลาย โอ้ ไม่อัพ ไม่อัพ ตอนนี้ไม่อัพฮะ อ่า ไหน รอคนบุกก่อน เฮ้ย หมาป่าออกมาสิ ข้ารอแกอยู่ ออกมาสิ เฮ้ย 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 มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห มาสองตัว มาเด้ ที่ไหนเราโชเดโชเดโชเด โอ้โห สบายอยู่แล้ว อ่า เย้ ชัยชนะเป็นของเรา นี่ ดีใจกันยกใจครับผม อ่า เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย อ่า โอ้โห โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะฮะ ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกัน ถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกัน อ่า แล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดกระดิ่งติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย